ในตอนสายๆของวันหนึ่ง ที่ ณ บริเวณ ที่โล่งๆ หลวงพ่อซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของผู้พูด ท่านก็ได้ ทำการพักผ่อนอารมณ์ของท่าน โดยการ ดูวัตถุมงคล ดูพระเครื่อง นั่งพักอารมณ์โดยใช้ การมองพระเครื่องเป็นที่ พักผ่อนจิตใจของท่าน ทางตัวผู้พูดเองก็ได้ เข้าไปนั่งข้างๆ ห่างออกจากท่านออกมานิดนึง เพื่อดูท่านว่าท่านทำอะไรอยู่ ท่านก็ได้เอ่ยคำพูดขึ้นมา ว่า รู้สึกเบื่อบ้างไหม กับการที่ได้ มาบวชเป็นพระ ชีวิต ของพระ จะทำอะไร เดิมๆ ซ้ำๆซักๆ เป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันทุกวัน ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนัก ทำอะไรก็ทำเดิมๆ แล้วเรา มีอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไหม ต่างผู้พูดเอง จึงได้ตอบท่านไปว่า ก็มีตัวผมเองก็มีอารมณ์เบื่อบ้างเหมือนกัน แต่เมื่อได้คิดดูแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน สถานะพระ หรือสถานะฆราวาส จากเดิมที่ตัวกระผมเอง ได้ทำงาน รับราชการ เราก็จะทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอยู่ทุกวัน จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างมีผู้คน มากหน้าหลายตาเข้ามาเจอบ้าง มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆบ้างเข้ามาเวียนกันมาบ้าง แต่โดยทั่วๆไปแล้วก็ทำเดิมๆทุกวัน การใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ ก็มีอะไรที่วนเวียนเดิมๆซ้ำๆซากๆอยู่ ก็ตอบท่านอย่างนั้น ท่านก็เลยตอบว่าดีแล้ว เมื่อคิดได้อย่างนี้ก็ดี ส่วนตัวผู้พูดเองก็ได้มา คิดพิจารณาย้อน กลับอีกครั้งว่าการ แม้ใน ชาติหนึ่งภพหนึ่ง เราได้อยู่ในสองสถานะ ทั้งฆราวาส เราก็ได้มีประสบการณ์ในการทำงานประสบการณ์ในการใช้ชีวิต มันก็จะมีความเดิมๆซ้ำๆซากๆมีความเบื่ออยู่ในระดับหนึ่ง เมื่อได้มาบวชเป็นพระ ก็ทำอะไรเดิมๆก็มีความเบื่ออยู่บ้างในระดับหนึ่ง การเป็น คนทั่วๆไปหรือเป็นฆราวาสนั้น เราก็จะเบี่ยงเบนตัวเอง ออกไปโดยการ ไป ดูหนังฟังเพลง หรือไปขับรถเล่น ไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬา แต่ในชีวิตพระ ก็ได้มีการ ทำงาน เพื่อที่จะผ่อนคลายตัวเองไป แต่คนนี้ไม่พ้นกับการที่จะต้องอยู่กับ ตนเองอยู่กับความเงียบ ก็จะมีความ เบื่อหน่ายบ้างในตอนแรก แต่เมื่อเราได้มาคิดพิจารณา เพราะว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่าอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ หรือชีวิตอื่นก็แล้วแต่หรือชีวิตอื่นก็ตาม ก็ต้องดิ้นรน หาทางออกจากทุกข์ตัวเองให้เจอ การใช้ชีวิตเป็นพระก็ใช้หลักการของความเป็นพระ ในการดิ้นรนเพื่อที่ตัวเองจะได้หลุดออกจากทุกข์อันนั้น ตามแต่วิถีแต่ละชีวิตจะดำเนินไป แต่ข้อได้เปรียบ ของการมาบวช ก็คือเราได้มาศึกษา เราได้มาเรียนรู้ ถึงได้รู้ว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นเรื่องที่ ยากมากกับการที่เราจะได้เกิดมาเป็นโลกเป็นมนุษย์นี้ และเป็นการยาก เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะสามารถดำรงชีวิตให้อยู่รอดได้ ก็จะมีความยากลำบากขึ้นมาอีก แล้วการที่ พระพุทธเจ้าจะได้อุบัติเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้ก็เป็นสิ่งที่ยากยิ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าท่านเกิดขึ้นแล้ว เราได้มีโอกาส ได้มา ฟังธรรมหรือได้เรียนรู้ธรรม อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ยาก ขึ้นไปอีกในอีกระดับหนึ่ง ถือว่าเป็นความโชคดี ที่มีโอกาส ได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ โดยเฉพาะการเรียนรู้ในเรื่องของ จิตใจของเราว่ามันเป็นอย่างไร ยังได้เรียนรู้ไปอีกว่าการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าจะเป็นฆราวาสหรือเป็นโยมนั้น ก็จะมีความแตกต่างกันไป แต่มีสิ่งที่เหมือนกัน ก็คือความต้องการในการพื้นฐานของการใช้ชีวิต ต้องการปัจจัยสี่ ต้องการอาหาร ต้องการเครื่องนุ่งห่ม ต้องการที่อยู่อาศัย ต้องการยารักษาโรค เป็นสิ่งที่ประกอบกันอยู่อย่างนี้ การใช้ชีวิตของพระถึงเป็นการเรียนรู้ที่ใช้ชีวิต พูดง่ายๆก็คือชีวิตที่ดำเนินชีวิตคล้ายๆขอทาน มีความใช้ชีวิตอยู่ด้วยความลำบากในระดับหนึ่ง แต่เราเรียนรู้ไว้เพื่อที่จะปรับใช้ แล้วเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตนเอง ไม่ว่าจะประโยชน์ในปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้ ประโยชน์ในภพหน้า หรือสัมปรายิกถประโยชน์ และประโยชน์อันสูงสุดคือปรมัตถประโยชน์ อันนี้เราก็ได้เรียนรู้เพื่อที่จะศึกษาค้นคว้าให้ได้อยู่ได้ ยิ่งได้เรียนรู้ไป ได้ทำความเข้าใจไป ได้ศึกษาไป จึงได้ค้นพบว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเรียบง่าย ใช้ความดิ้นรนตามความอยากให้น้อยลง ลดบั่นทอนความอยากให้น้อยลงชีวิตก็จะมีความสุขมากขึ้น เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าละให้ละที่เหตุหรือตัวสมุทัย คือตัวตัณหาคือตัวทยานอยาก อันนี้ทางผู้พูดก็นำมาประยุกต์ใช้กับตนเอง ก็ค่อยๆได้เรียนรู้ ค่อยๆได้ตั้งสติกับตัวเอง ได้เรียนรู้ไป วันหนึ่งก็ได้มานั่งคิด สิ่งที่หลวงพ่อท่านพูด ว่าชีวิตของคนเรา มันเหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง ตัวผู้พูดเองก็ได้มานั่งคิดว่าอืม มันเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างจริงๆ ตั้งแต่ในวัยเด็กมา เรารอคอยที่จะได้เจริญเติบโต เรารอคอยที่จะได้ได้ร่ำเรียน ได้ศึกษา เรารอคอยที่ได้ได้จบการศึกษา รอคอยที่จะได้ทำงาน รอคอยที่จะ อยากที่จะร่ำรวยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้เราล้วนแต่รอคอยมาตลอด รอคอยอย่างมีความหวัง การรอคอยอย่างมีความหวังจึงเป็นเรื่องที่ มนุษย์ทุกคนก็ได้ใช้อันนี้อยู่เหมือนกัน แต่ในความเป็นพระ เราได้เรียนรู้ ที่จะ ปลดเปลื้อง คือดับที่เหตุคือดับที่ตัวสมุทัยคือตัวต้นเหตุ เพื่อเราคอย ที่จะคิดว่าวันใดวันหนึ่งเราจะสามารถ เอาชนะหรือดับเหตุอันนั้นได้เพื่อไปพระนิพพานอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อเป็นความหวังที่เรารอคอยอยู่เสมอ ทุกๆคนก็จะเห็นว่ามีการรอคอย แต่เรา จะรอคอยอยู่เฉยๆหรือ ตัวหลวงพ่อท่านจะพูดไว้เสมอว่า เราจะรอคอยแบบงอมืองอเท้า รอบุญวาสนาให้เขามาตอบสนอง มันเป็นเหมือนกับ การ ใช้ปัญญาให้มันน้อยไปนิดหนึ่ง เรารอคอยอยู่ โดยการที่เรา สร้างเหตุผลสร้างเหตุปัจจัย เพื่อที่จะบั่นทอน บั่นทอนความไม่ดีไม่งาม ลดละ ความไม่ดีไม่งาม และควบคุมไม่ให้เกิดอีก แล้วหมั่นสร้างความดีความเจริญความงามขึ้นมา เพื่อให้มีความสุขมากขึ้นจนกระทั่ง ที่เรียกว่าเข้าสู่กระแสของพระนิพพานอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา การได้ใช้ชีวิตอยู่ในเพศพระถึงมี เวลา ที่จะได้ศึกษาในเรื่องเหล่านี้ การที่มนุษย์คนอื่นๆหรือฆราวาสอื่นๆจะมีโอกาสได้มาศึกษาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยาก เพราะชีวิต มันจะวนเวียน อยู่กับเรื่องหลายๆเรื่อง การดำเนินชีวิต การที่จะต้องข้องเกี่ยวกับบุคคลข้องเกี่ยวนู่นนี่นั่นเยอะไปหมด จนไม่สามารถที่จะมีเวลาเข้ามาได้ศึกษาที่จะเข้ามาเรียนรู้ แต่ถ้ามีโอกาสเราก็ได้มาเรียนรู้เพื่อที่จะปรับ เอาความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับเรา ไม่ว่าจะเกิดประโยชน์ในปัจจุบันนี้ ประโยชน์หลังจากที่เราจากโลกมนุษย์นี้ไป และประโยชน์อันสูงสุดคือเข้าสู่กระแสของพระนิพพานนั้นก็เป็น เรื่องที่เราค่อยๆศึกษาไป ศาสนาพุทธจึงเป็นเรื่องของชีวิต อย่างเช่นในเรื่องของพระมหากัปปินะ ที่ท่านรอคอย เมื่อท่านได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้แล้ว ท่านก็ได้ส่งผู้คนออกไปค้นหาว่าพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านเกิดในที่ใด ได้อุบัติขึ้นในอยู่ที่ใด วันหนึ่ง มีพ่อค้าจากต่างเมืองมา มาด้วยอาการอันอิดโรยมา ท่านก็ได้ถามว่าเคยได้ยินบ้างไหม ว่ามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกมนุษย์นี้ พ่อค้านั้นจึงได้บอกว่าพระพุทธเจ้าท่านอุบัติขึ้นในโลกมนุษย์นี้แล้วอยู่ในทิศทางนี้ พระมหากัปปินะซึ่งในตอนนั้นท่านเป็นกษัตริย์ ก็ได้ถึงกับสละราชสมบัตินั้นเพื่อตามหาพระพุทธเจ้าในสิ่งที่ท่านรอคอย เราจะเห็นได้ว่าแม้พระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็รอคอยเหมือนกัน ในขณะที่รอคอยก็สร้างประโยชน์อื่นๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะค้นพบในสิ่งที่ตัวเองที่รอคอยอันนั้นอยู่ เราจะรอคอยโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ ในชีวิตท่านท่านก็รอคอยที่จะได้เจอกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนวันหนึ่งท่านได้บุกน้ำข้ามน้ำไป จนได้เจอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนั่งอยู่ใต้ต้นไทร และได้มีโอกาสได้เข้าไปฟังธรรม และได้ทำความเข้าใจกับธรรมอันนั้นจนได้บรรลุธรรม ในสิ่งนี้จึงเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนไม่ว่าเราไม่ว่าท่าน ก็จะใช้ชีวิตอยู่ รอคอยอะไรบางอย่าง ในขณะที่เราคอย เราก็ทำกิจการการงานอันอื่นของเราไปด้วยความเต็มกำลังจิต แม้ได้เจอกับสิ่งที่เรารอคอย หรือสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเรา เราก็ได้ทำสิ่งนั้นได้อย่างเต็มที่ ทำสิ่งนั้นด้วยใจที่มีความรัก ใจที่มันมีความเพียรพยายาม มีจิตใจอันจดจ่อ และมีใจที่คิดปรับปรุงด้วยปัญญาหรือที่ว่าวิมังสาเพื่อที่จะเกิดความสำเร็จอันนั้น สิ่งเหล่านี้เรานำมาประยุกต์ใช้กับเราได้เสมอ แม้แต่ตัวผู้พูดเอง อาจจะไม่ได้มีเรื่องที่เป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้มันมากนัก แต่ก็มีความสุขใจที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่เราพอทำได้ สิ่งที่เราได้พอมองเห็นว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องที่ยาก การที่จะดำรงชีวิตอยู่ให้รอดนั้นก็เป็นเรื่องที่ยาก การที่เราได้ มาอยู่ในช่วงที่พระศาสนายังดำรงอยู่ เหมือนเราได้เจอพระพุทธเจ้าจริงๆ เราได้มีโอกาสที่ได้ศึกษาถึงพระธรรมคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นความโชคดีในการที่ได้เกิดมามีชีวิตอันนี้ และที่สำคัญก็ได้เรียนรู้และก็ปฏิบัติตนเองตาม ปฏิบัติเพื่อให้ได้เกิดผล เกิดมรรคเกิดผลกับตัวเอง ถึงแม้จะยังไม่มากมาย แม้แต่เพียงเล็กน้อย เป็นความสุข แม้แต่เพียงลมหายใจเข้าหายใจออก ที่เราตั้งสติอยู่พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่อยู่ในโลกมนุษย์นี้ว่าแม้ไม่ว่าจะดี หรือจะร้ายก็ตาม เราก็เพียรสู้ไป ก็มีโอกาส ก็มีการให้กำลังใจกับผู้คน ที่ได้เข้ามาพบปะสังสรรค์ หรือถ้าไม่มีโอกาส เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เราเป็นดวงจิตดวงหนึ่ง ที่จะส่งความปรารถนาดีไปให้ทุกๆคน ให้เขาได้มีความสุขเหมือนที่เช่นเราจะได้รับความสุขอันนี้ ปรารถนาดีให้เขามีความสุขถึงแม้เขาจะดีหรือไม่ดีก็ตาม เพราะวันใดวันหนึ่งข้างหน้า ถ้าเขาคิดได้ เขาคงกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดี แต่ถ้าในตอนนี้เขายังกลับตัวกลับใจไม่ได้เราก็ปล่อยเขาไป แต่แต่อย่างไรก็ตามในการดำเนินชีวิตเป็นมนุษย์ เราก็ต้องใช้ภูมิปัญญาว่าบุคคลใดเราควรจะอยู่ใกล้ บุคคลใดเราควรจะห่างเขาไว้ เพราะเขาอาจจะทำอันตรายหรือทำร้ายเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้วยวาจาด้วยจิตใจก็ตาม เราก็จะหลีกเลี่ยงออกไป โดยใช้ตัวปัญญาเป็นองค์ประกอบว่าบุคคลใดเราควรเข้าใกล้ เหมือนในสิ่งที่ท่านได้สอนไว้ในมงคลสูตรอย่างนี้ก็คือ ปัณฑิตานันจะเสวนาก็คือการที่เราเอาตัวเราเข้าไปใกล้แล้วก็ไปเสวนากับบัณฑิต เราย่อมได้รับความรู้ เราย่อมได้รับภูมิปัญญาที่นำมาใช้ในชีวิตเราเพื่อเราที่จะเอาตัวรอด และที่สำคัญคือนำพาจิตวิญญาณของตนเองนั้น เข้าได้ค้นพบกับความสุขความสงบที่เราจะหวังว่าวันหนึ่ง เราจะได้พบในวันถึงข้างหน้า แต่การส่งความปรารถนาดีให้กับทุกๆดวงจิตนั้น เราจะได้พบความสุขในตอนนั้นได้ และมีสิ่งความสุขความสุขในวันนี้ เพื่อต่อเป็นสืบสายเพื่อเจอความสุขในวันหน้าที่เราที่จะปลดเปลื้องความทุกข์นี้ออกจากใจเรา โดยมีกลวิธีที่ หลวงพ่อท่านให้ไว้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ไว้ให้เราคิดง่ายๆว่าวันหนึ่ง เราจะต้องจากโลกมนุษย์นี้ไป ยามมีชีวิตอยู่ เราก็ใช้ชีวิต อยู่ภายใต้กรอบหรือได้ภายใต้เครื่องป้องกัน หรือบางท่านท่านเรียกว่า สร้างหลักประกันให้กับชีวิตโดยการรักษาศีล อยู่ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตใจที่อบอ้อมอารีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นันใดที่เราจากโลกมนุษย์นี้ไปเราก็ เพียรตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเพื่อที่จะไปสู่พระนิพพาน หรือสิ่งที่เราเรียกว่าการเคารพรักในพระรัตนตรัยมีพระนิพพานเป็นที่ไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ผู้พูดเองก็เพียรพยายามทำอย่างนี้อยู่ทุกวัน ทุกวันทุกๆเวลาว่า ถ้าเราจากโลกนี้ไปเราจะตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเพื่อไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น หรือถ้าให้ดีที่สุดคือเข้ากระแสของพระนิพพาน ที่เรามาในวันนี้ ก็หวังว่า จะเกิดความชุ่มชื่น จะเกิดความสุขใจ จากกระแส ความเมตตาหรือความกรุณาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านแผ่มาถึงเราและตัวผู้พูดเองก็ได้ส่งต่อความ รักความปรารถนาดีอันนี้ ไปสู่ทุกท่านที่ท่านได้ ได้ยินได้ฟังได้รับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้ทุกท่านผ่อนคลายจากความทุกข์ให้มีความสุข ให้มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ก้าวหน้าในชีวิตทุกท่าน ทุกคนสวัสดี